ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ สิบห้า ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ สิบห้า มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ห้า สอง สำนักงานวัดตาลเอน
สิริโภคานามาสโย สิริเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ สิริเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นได้หนึ่งเรื่อง ก็เลยจะเล่าให้ลูกหลานฟังเด็กๆและเยาวชนที่มาในโครงการศีลจรินี เรื่องนางสงกรานต์ จะฟังไหมลูก อ่าล่ะเดี๋ยวจะเล่าให้เธอฟังนะ คือเมื่อวันที่สิบสามเมษายนเธอได้ฟังพระธรรมเทศนาไปแล้ว แต่ไม่รู้เธอจะจำได้หรือเปล่านะ ที่หลวงพ่อเทศบนศาลา นะเรื่องประวัติของ สงกรานต์และเป็นข้อคิดสอดแทรกธรรมะ ที่ว่ากบิลพรหม นะถูกตัดศีรษะ นะเพื่อบูชาธรรมบาลกุมาร เพราะว่ากบิลพรหมได้ถามธรรมบาลกุมารว่า ตอนเช้าสิริอยู่ที่ไหน ตอนกลางวันสิริอยู่ที่ไหน ตอนค่ำสิริอยู่ที่ไหน จำได้ไหมลูกและเจริญพรญาติโยมพอจำได้ไหม อ่าตอนเช้าสิริอยู่ที่ไหน ตอนกลางวันสิริอยู่ที่ไหน และตอนเย็น อ่าเพราะนั้นคนโบราณก็จึงได้ล้างหน้าทุกวันตอนเช้า ทำน้ำมนต์ล้างหน้าทุกวัน นะ แล้วก็กลางวันก็เอาน้ำลูบที่อกพอตอนเย็นก็ล้างเท้า ก่อนเข้านอนอะไรเงี้ยนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นคติความเชื่อแบบ ชาวโลกชาวโลก แต่ถ้าเรามองในแง่ธรรมะนะตอนเช้าก็คือว่าพอตื่นมาเนี่ยให้หน้าตาเราเป็นไง สดใสด้วยใจที่มีธรรมะเพราะคนตื่นมาเนี่ย ความโกรธนำหน้าเลย นะโกรธคนนั้นโกรธคนนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะเนาะนะกุรยีกุจอวุ่นวายกับการเตรียมกับข้าวกับปลา นะดูแลครอบครัวนู่นนี่นั่นโอ้อันนั้นก็ตกอันนี้ก็หล่นอย่างเงี้ย เป็นต้นนะเขาเรียกว่าหน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดี หน้าที่บอกคุณธรรม เพราะฉะนั้นตอนเช้า สิริอยู่ที่หน้าก็คือว่าพอตื่นมา ก็ทำใจกำหนดจิตทันทีเลยว่า ตื่นหนอรู้หนอรู้หนอ ท่านทั้งหลายมานอนที่วัด คืนแรก หรือสองคืนแล้ว ก็ตาม หรือไปนอนที่อื่น เวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปพักที่อื่นเนี่ย เคยมีไหม ที่ตื่นมาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเรานอนที่เตียงในบ้านเรา นอนในห้องเราอะไรเงี้ย เคยมีไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม คือตื่นมาเนี่ย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยู่ อยู่ที่ที่นอนปัจจุบันอาจจะเป็นที่รีสอร์ทที่โรงแรมที่บ้านเพื่อน ที่วัดที่ไหนก็แล้วแต่เงี้ยแต่ตื่นมายังรู้สึกว่าเอ๊ะเรานอนอยู่ที่ที่นอนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย มีไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม ถ้ามีนะท่านจำไว้เลยนะ ถ้ามีนะท่านจำอันนี้เลยว่าถ้าท่านตายตอนนั้น ถ้าท่านตายตอนนั้นจะเป็นใครก็ตามนะ ถ้าตายตอนนั้นเนี่ย ท่านไปสุคติไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าแสดงว่าจิตเรายังเป็นยังไงอยู่ ยังพะวงอยู่กับเรื่องเดิม ทั้งๆที่ปัจจุบันเรานอนที่บ้านที่เตียงที่ห้องนอนของเราใช่หรือไม่ ไม่ใช่ฮะ อันนี้คืออันหนึ่งที่ต้องต้องไปสอบอารมณ์ตัวเองได้ สอบอารมณ์ตัวเองได้ว่าถ้าใครเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ย ให้รู้เลยว่า ถ้าตายตอนนั้นนะเกิดอุบัติเหตุแผ่นดินไหวตึกถล่มพอดีแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันเป็นกลางคืนพอดีเงี้ยเนาะเกิดตายตอนนั้นนะ ท่านไปสุคติไม่ได้นะบอกท่านไว้ก่อนนะ แล้วท่านจะไปไหนเราพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม อยากทราบหรือไม่ ท่านจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลย คำว่าสัตว์เดรัจฉานคืออะไร ก็เช่นสุนัขแมวหนูไก่จิ้งจกตุ๊กแกหนอนยุงอะไรเงี้ย อยากไปเกิดอย่างนั้นไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม และจะทำยังไงล่ะครับ อยากทราบไหม เพราะตื่นมากำหนดทันทีเลยรู้หนอรู้หนอรู้หนอทำความรู้สึกอยู่ที่กายให้ได้ รู้หนอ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 นะ แล้วถ้าจะให้ดีกว่านั้น อยากทราบวิธีการไหม ต้องจับให้ได้ว่าตื่นมาตอนพองหรือตอนยุบ และตอนนอนก็เหมือนกันจับให้ได้ว่าหลับไปตอนพองหรือตอนยุบ อันนี้อันนี้พูดให้พระและโยมโยมผู้ปฏิบัติธรรมทางสายเอกและทั่วไปฟังนะแต่เด็กๆก็เอาลองไปทำดูได้นะไม่ยากหรอกดีไม่ดีเนี่ยเด็กอาจจะทำได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ด้วย เป็นไปได้ไหมพระคุณเจ้าและญาติโยม เด็กเขาใส่ไงเหมือนพระศิวลีอ่ะบรรลุอรหัตผลตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ็ดขวบอ่ะ แต่พระอานนท์น่ะ บรรลุอรหัตผลอายุเท่าไหร่อยากทราบไหม แปดสิบ พระอานนท์น่ะนะ เพราะว่าพระอานนท์น่ะทำไมถึงบอกแปดสิบล่ะเพราะว่าท่านเกิดเป็นไง วันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับใคร กับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ดับขันธ์อายุเท่าไหร่ แปดสิบและตอนที่พระองค์ดับขันธ์พระอานนท์บรรลุอรหันต์หรือยังยัง ดังนั้นก็แสดงว่าพระอานนท์บรรลุอรหันต์ตอนอายุเท่าไหร่แปดสิบย่างแปดสิบเอ็ดนะ แต่ในขณะที่พระศรีวลีอ่ะ บรรลุอรหัตผลอายุเท่าไหร่ เจ็ดขวบนะลูกนะ นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าของนี้มันไม่ได้อยู่ที่อายุเลยนะ นะไม่อยู่ที่อายุเลยไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่อายุเลย ตอนกลางวันราศีอยู่ที่ไหนนะ ที่อกหัวกลางวันนี่มัน วันนี้อ่านคำสอบอารมณ์ของโยมท่านหนึ่งบันทึกเสียงไว้ จะออกอากาศวันพรุ่งนี้อะเนาะออกอากาศวันพรุ่งนี้ คุณโยมบอกว่า ร้อนเหลือเกินหงุดหงิดนะเพราะว่าอากาศเดือนเมษาไงอย่างที่หลวงพ่อบอกอะ คำว่าสงกรานต์แปลว่าอะไรนะ เคลื่อนย้ายพระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษทำวมไปไงตั้งฉากกับโลก เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะเพราะนั้นก็ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม แต่ถ้ามันหนาวขึ้นมาเนี่ยจะธรรมชาติไหม ก็อันนั้นไม่ใช่ธรรมชาติแล้วนะ ถ้าร้อนนี่แสดงว่าเป็นไงแล้วเป็นธรรมชาติก็แสดงว่าถ้าเราเจอความร้อนก็คือเจออะไร เจอธรรมชาติแล้วเราจะไปกลัวมันทำไมล่ะ จริงไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม <laughs> ไม่ต้องไปกลัวเลยเพราะอันนี้คือธรรมชาติของเขา นะแต่บางปีนะร้อนมากกว่านี้อีกนะ เทียนเทียนไขที่ตั้งใส่ไว้ในแจกันที่โบสถ์อ่ะ งอเลยละละงอเลยอะ บางปีอะแต่ปีนี้เทียนไขในโบสถ์ไม่งอ ก็ไม่ไม่ร้อนขนาดนั้นแล้วก็มีฝนมาบ้างป่าปลายอย่างเงี้ยเนาะ นะก็ และแถมยังมีน้ำป่าไหลหลากที่ภาคเหนือด้วยนะ น้ำป่าไหลหลากเดือนเมษาเนี่ย ในประวัติศาสตร์ประเทศไม่รู้มีหรือเปล่านะ นะแต่ปีนี้มี อย่างนี้เป็นต้นนะเนาะแต่ที่จังหวัดกระบี่ก็แผ่นดินไหว มีแรงสั่นสะเทือนแต่ไม่เกิดสึนามิอย่างเงี้ยเป็นต้น ทีนี้พอตอนกลางวันเนี่ยเขาให้เราล้างอกเพราะว่า คือล้างใจว่าเอ๊ะอากาศร้อนบ้างหงุดหงิดอารมณ์มากระทบอย่างเงี้ย นะก็ให้ใจเราเนี่ย มีธรรมะเอาสติมากำหนดอึดอัดหนอหงุดหงิดหนอเหนื่อยหนอท้อหนอ นะสติกำหนดสติระลึกรู้ ตอนค่ำสิริอยู่ที่ไหน ที่เท้าก็ให้พิจารณาว่าหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้เท้าก้าวพาเราไปที่ไหนบ้าง ใช้เท้าก้าวพาเราไปที่ไหนบ้าง นะ พาไปวัด นะพาไปทำบุญพาไปเดินจงกรมพาไปเรียนหนังสือ พาไปพูดเม้ามอยเรื่องชาวบ้านกับเพื่อนฝูงเราพาไปเล่นไพ่ไปเที่ยวคลับเที่ยวเทคคาราโอเกะไปสาดน้ำไปปะแป้งไปเล่นปาร์ตี้โฟมนู่นนี่นั่น บางอย่างก็มีสาระบางอย่างก็ไม่มีสาระ จริงไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม ใครพาไป เท้าและใครสั่งเท้า ใจ <laughs> ไม่มีใครสั่งเท้าได้หรอกใจนะเป็นผู้สั่งเท้าให้ก้าวไปทางนั้นก้าวไปทางนี้ เอาสติมาระลึกรู้ตรวจตราเนี่ยคนโบราณเขาสอนดีมากนะตรวจตราตรึกนึกว่าเอ๊ะวันนี้เราไปทำอะไรนะบ้างนะชีวิต นะ มีความสุขความทุกข์อย่างไร ก็มีนิทานเรื่องเล่าที่พระอาจารย์เนี่ยหรือหลวงพ่อเนี่ยได้ฟังมาตั้งแต่ตอนเป็นเณร เด็กๆและเจริญพรญาติโยมอยากฟังไหม ก็คือว่ามีสุนัข นะมีสุนัขก็เป็นสุนัขแม่ลูกอ่อน นะสุนัขแม่ลูกอ่อนก็ หากินนะเป็นเป็นสุนัขจรนะเป็นสุนัขจรก็ไปหากิน ที่ไหนมีอาหารก็หาไปเรื่อยๆเนาะ ไปกินที่วัดบ้างไปกินที่ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะมีใครเขาให้ก็ได้กินถ้าวันไหนเขาไม่ให้ก็เป็นไง ก็อดนะก็อดนะ ทีนี้สุนัขจรก็เดินเดินไปก็ไปเจอ ที่สวนแห่งหนึ่ง นะ กำลังจะเตรียมไปที่วัดเพราะว่าถ้าเราจะเดินไปที่วัดเนี่ยมันต้องผ่านสวนนี้ก่อน นะผ่านสวนนี้ก่อน ทีนี้ก็ไปเจอศพ ไปเจอศพของ คนนอนตายอยู่ ขึ้นอืดแล้ว นะ ตัวพองและขาพองมือพองหน้าพองหูพอง จมูกพองและนะ แต่คนนี้ตายเพราะอะไร เด็กๆอยากฟังไหมลูก กินเหล้าเมา แล้วก็ หมดสติ หัวคว่ำลงไปที่ท้องสวน นะสวนนี่เขาก็จะทำเป็นท้องสวนยกเป็นคันแล้วก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ ก็หน้าเนี่ยคว่ำลงไปในท้องสวน ก็เป็นไงลูก ตายนะตอนนี้พอไม่เนื่องจากอยู่ในอยู่ในสวนเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเข้าไปในสวนเนาะนะบางทีเขาก็รู้เนี่ยว่าถึงฤดูไหนจะเก็บผลไม้ฤดูไหนยังไม่ได้เก็บเขาก็ไม่ได้เข้าไป นะ ก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็น นะ ทีนี้สุนัขกำลังจะเดินไปกินอาหารที่วัดต้องผ่านร่องสวนอันนั้นไป นะก็ไปเห็นซากศพอันนี้ ซึ่งสุนัขเนี่ยกินซากศพได้ไหมลูก กินซากศพได้ไหม ได้นะก็มีข่าวไงลูก มีข่าวว่าพระท่านเป็นลมมรณภาพในกุฏิ และท่านเลี้ยงสุนัขไว้ในกุฏิ ใช่ไหม แล้วก็พอเขาไปเจอศพเนี่ยเขานึกว่าสุนัขมันกัดพระองค์นั้น จนมรณภาพแต่จริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ใช่คือว่าพระท่านมรณภาพเองจากการ วิพิสูจน์โดยทางนิติอะเนาะ นะนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พบว่ามรณภาพอาจจะโรคอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นอืดแล้วเป็นศพแล้วสุนัขก็เป็นไง กินกัดแทะนะ เพราะนั้นสุนัขนั้นน่ะกัดกินซากศพได้ไหม ได้นะทีนี้พวกลูกสุนัขก็แม่จ๋าแม่จ๋า วันนี้เราไม่ต้องไปกินข้าวที่วัดแล้วนะ เรากินเรากินซากศพอันนี้ดีกว่า นะโอ้โหเนี่ยจมูกกำลังแบบเปล่งออกมาเลยนะ ถ้าหนูได้กัดสักคำนึงนะโอ้โหคงจะอร่อยน่าดูเลย ลูกสุนัขตัวหนึ่งก็พูดอะเนาะ นะ สุลูกสุนัขอีกตัวหนึ่งไปเห็นอะไร เห็นใบหูกำลังกลางเลยโอ้โหหนูชอบเนี่ย ผมว่านะแม่ถ้าได้กัดใบหูนะโอ้โห คงจะกึบกึบอร่อยน่าดูเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแม่งั้น แม่ก็เป็นไง ห้ามตัวแรกก็บอกว่า อย่านะลูกนะอย่าไปกัดปากกัดจมูกมนุษย์นะ อ้าวทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าเธอไปกินปากกินจมูกมนุษย์เนี่ย เธอจะติดนิสัยเสียๆของมนุษย์มาด้วย เพราะมนุษย์เนี่ยมีจมูกเอาไว้ทำอะไร สูดอากาศ แต่ กับสูดอากาศไหม อากาศบริสุทธิ์บางคนไม่สูดไปสูดสารเสพติด เนี่ย กัญชาบุหรี่อย่างเงี้ย ซึ่งมันมันใช่ไหม ใครเคยเห็นสุนัขหรือแมวสูบกัญชาไหมลูก เคยเห็นสุนัขหรือแมวหรือวัวหรือควายสูบบุหรี่ไหมลูก อ้าวแล้วทำไมมนุษย์ทำล่ะลูก น่าคิดไหม แม่หมาก็เลยบอกว่าหนูอย่าไปกินนะลูกไม่ได้จมูกมนุษย์อย่าไปกิน ไม่เอานะไม่ดีเลยไม่ใช่ของดีเนี่ยมันจมูกมนุษย์อย่ากิน งั้นหนูขอกินปากนะหัวปากกำลังเจอออกมาเลยเนี่ยเนาะนะ แม่หมาก็บอกว่าไม่ได้เลยไม่ได้ปากห้ามเด็ดขาด เอาทำไมล่ะแม่ คืองี้ ปากเนี่ยเขาผลิตมาเนี่ยธรรมชาติสร้างมาเนี่ยเพื่ออะไรลูก เพื่อไว้เคี้ยวอาหารใช่ไหมฮะเพื่อไว้ พูดคุยเพื่อเอาไว้ เจรจาอะไรต่างๆพวกนี้ แต่มนุษย์บางคนเอาปากไปทำอะไรกัน ไปนินทากัน ไปด่ากัน ใช่ไหม ใครเคยเห็นสุนัขนินทา เพื่อนไหม เธอเธอมารวมกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะนินทาแกคนนั้นนะ แล้วพอนินทาคนนั้นเสร็จใช่ไปนินทาคนนั้นต่ออะไรอย่างเงี้ยสุนัขเคยพูดอย่างนั้นไหมลูก ไม่เคยนะ เพราะฉะนั้นแม่บอกอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดปากนี่ห้ามเด็ดขาดเลยลูก เอาถ้างั้นหนูก็กินหูแล้วกันนะแม่นะหูกำลังกลางเลย แม่หมาก็บอกว่ายังไงอีก โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หูนี่ตัวร้ายเลย คือหูมนุษย์เนี่ยธรรมชาติเขาสร้างมาเพื่ออะไรลูก เพื่อฟัง ถ้าฟังอะไรฟังที่เป็นสิ่งที่เป็นอะไรเป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นการศึกษาเล่าเรียนสิ่งที่เป็นธรรมะยกระดับจิตใจ แต่มนุษย์ไปฟังอะไร ไปฟังเสียงด่ากันเสียงใครเขานินทาหูอีบ้านนี้มันพูดอะไรกันหรออะไรเงี้ย โต๊ะข้างๆมันพูดอะไรกันหรอ อะไรเงี้ยห้องข้างๆเราพูดอะไรกันหรออะไรเงี้ย ขอประทานโทษทีนะ เคยเห็นสุนัขตัวไหนไปแอบเอาหูไปแนบฟัง สุนัขบ้านข้างๆมีไหมลูก ไม่มีนะ บอกไม่ได้เลยหนูกินไม่ได้เลยหูไม่ได้เลย โอ้ถ้าอย่างนั้นหนูก็จะกัดกินตรงหัวใจดีกว่าเนาะตรงหัวใจเนี่ยแหมมันน่ากิน นะ แม่หมาก็เป็นไงอีกโอ้โหนี่ไม่ได้เลยอันนี้อันนี้คือร้ายกาจที่สุดใจของคนอื่นเนี่ยสัตว์บางประเภทเนี่ยเขาล่าเนี่ยก็ล่าเพื่ออะไร เพื่ออาหารของเขาสัตว์นักล่าบางชนิดนะนะ แต่มนุษย์เนี่ยใจดำ นะ ไม่ใช่ล่าเฉพาะปลามากิน ไม่ใช่ล่าเฉพาะนกมากินไม่ใช่ล่าเฉพาะไก่มากินแต่ก็เป็นไงด้วย กินมนุษย์ด้วยกันเองด้วย กินยังไงลูก คือแกล้งต่างๆนานา นะ เบียดเบียนบ้างทำลายล้างบ้าง นะ ใจร้ายมากใจดำมากโหดเหี้ยม เป็นมนุษย์ด้วยกันยังกินมนุษย์ด้วยกันเอง สังคมคนกินคน เพราะนั้นหัวใจนั้นกินได้ไหม ไม่ได้เลยมีแต่สกปรกมืดมัวเมาเน่าเหม็น นะเศร้าหมอง นะ ก็มีลูกสุนัขตัวหนึ่ง บอกถ้าอย่างนั้นดูกินเท้าดีกว่า นะเท้านี่อยู่ต่ำสุดและล่างสุดและ นะ แม่หมาก็เป็นไงอีก ห้ามอีกบอกไม่ได้เลยเท้าห้ามเด็ดขาด เนี่ยดูไอ้คนนี้ดินะเห็นไหม พาเท้าไปก้าวเดินไปเนี่ยตาม คลับบาร์คาราโอเกะบอลเอาไปกินเหล้าเอาไปทำแต่สิ่งที่เลวร้ายพาตัวไป มัวมัวเมาอบายมุข เท้าเนี่ย พาไปในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเท้ามนุษย์ บางคนนะวงเล็บบางคน เท้ามนุษย์นี่ควรกินไหม ไม่ควรกินเลย อ้าวลูกหมาก็จมูกก็กินไม่ได้ปากก็กินไม่ได้หูก็กินไม่ได้แขนขากินไม่ได้หัวใจกินไม่ได้เท้ากินไม่ได้ แล้วเราจะกินอะไรล่ะแม่ อ้าวเด็กๆคิดว่าเราจะกินอะไรดี กินอะไรดีลูก แม่ก็บอกว่าไม่ต้องกินเลยลูกเราไปกินข้าววัดดีกว่า อ่ากินข้าววัดดีกว่าไม่ต้องกินเลยไม่มีอะไรดีสักอย่างเดียวมนุษย์เนี่ยไม่มีอะไรดีเลย นะ แม่ก็เลยกระดิกหางพาลูกกำลังจะเดินไป แต่มีลูกสุนัขตัวหนึ่ง เดินไปที่ศพนั้น แล้วก็ ไปถ่มน้ำลาย แล้วก็บอกว่าโถไอ้ชาติคน หมาอย่างเรายังดีสักกว่า กินอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเดียว แล้วก็เดินตามแม่ไป นี่หลวงพ่อฟังมาตั้งแต่เป็นเด็กๆประทับใจมากเลย เอามาเล่าให้ฟัง น่าคิดนะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเล่าแถมเรื่องนางทุงสะเทวีนิดหนึ่ง คือพอหลังจาก ตัดศีรษะกบิลพรหมเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมีนางสงกรานต์เนี่ย มาอัญเชิญ เอาพานเนี่ยอัญเชิญศีรษะบิดาของตนเนี่ย วนรอบ จักรวาล พอวนหนึ่งรอบก็เท่ากับเท่าไหร่หนึ่งปีพอดี อันเนี้ยเขาสอนเรื่องความกตัญญูกตเวที นะ ไม่ใช่ของศาสนาพุทธแล้วแต่ว่าเอามาเข้ากับศาสนาพุทธได้เรื่องความกตัญญูกตเวทีถึงแม้ว่าบิดาจะสิ้นชีวิตไปแล้วแต่ว่าลูกสาวทั้งเจ็ดก็เป็นไงก็เอาศีรษะของพ่อเนี่ย มา บูชามาวนรอบจักรวาล หนึ่งปีก็เปลี่ยนกันแต่ละคนในปีนี้ชื่อว่านางทุงสะเทวี และแต่แต่ละปีเนี่ยมีชื่อไม่เหมือนกัน แล้วยานพาหนะ ที่ อาศัยมาก็ไม่เหมือนกันบางปีก็เป็นโคบางปีก็เป็นอะไรเงี้ย ปีนี้เป็น เป็นพญาครุฑ อ่าเป็นพญาครุฑ แล้วนางทุงสะเทวีก็นอนมาบนหลังพญาครุฑ เนี่ยในปีนี้นะ อันนี้ก็เล่าเป็นเกร็ดความรู้ ในหลักธรรมมาสงกรานต์เนี่ยท่านก็เน้นไปที่เรื่องความกตัญญูกตเวที อ่าพูดถึงพญาครุฑนิดหนึ่ง พญาครุฑเนี่ยในตำนาน เป็นสัตว์ที่ตายไหมลูก ตายไหม ไม่ตายนะฮะพญาครุฑเป็นสัตว์ที่ใครฆ่าไม่ได้ ดังนั้นพญาครุฑจึงเป็นยานพาหนะของ ของใครที่มีสี่มือ พระนารายณ์นะเพราะนั้นตราแผ่นดินประเทศไทยจึงเป็นรูปอะไร เป็นพญาครุฑ นะอเมริกาใช้ตราประเทศเป็นรูปอะไร นกอินทรี ก็คือหมายความว่าเป็นสัตว์ที่สูง นะไม่ตาย นะ พูดถึงนี้ก็เลยพูดถึงบางคนถามมาวันนั้นแต่ยังไม่ได้ตอบไป เพราะก็เห็นในรูปหน้าจอ <coughs> ที่ ที่เวลาสวดอธิษฐานเหรียญหลวงพ่อกลับ ว่าข้างหลังเป็นรูปพญาครุฑแบกงาช้าง ว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นต้องเล่าให้ฟังว่า คือโบสถ์วัดป่าดอยภูคาเนี่ยอยู่จังหวัดน่าน ทีนี้ของสำคัญจังหวัดน่านเนี่ยก็คือพญาครุฑแบกงาช้าง เขาเรียกงาช้างดำ ในในประเทศไทยเราเนี่ยมีงาช้างดำอยู่แค่อันเดียว อยู่ที่จังหวัดน่าน นะจังหวัดน่านแล้วก็เขาทำเป็นรูปพญาครุฑเนี่ยแบกแบกงาช้างไว้ และคนจังหวัดน่านเนี่ยเขานับถือว่าเป็น เป็นของมงคลประจำบ้านเมืองเขาอะนะ เป็นของมงคลประจำบ้านเมืองจังหวัดน่านเนี่ยนะ ใครไปใครมาก็จะต้องไปชมไป อธิษฐานไปอะไรก็แล้วแต่สมัยก่อนยุคที่มีเจ้าเมืองนครน่านเนี่ยก็จะอยู่ที่ หอเจ้าเมืองหรือวังของเจ้าเมือง ปัจจุบันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครน่านเนี่ย ก็จะมีอันนี้นะ รัตรา ประจำวัดป่าดอยภูคา ก็ก็เป็นรูป ครุฑแบกงาช้างแล้วก็มีธรรมจักร บนบนงาช้างอีกทีหนึ่ง นะ เพราะว่าพญาครุฑนั้นเป็นสัตว์ที่ในตำนานบอกว่าตายไหม ไม่ตาย นะ ไม่มีใครฆ่าพญาครุฑได้ พอตายแล้วก็ ฟื้นขึ้นมา จึงเป็นยานพาหนะของใคร ของพระนารายณ์ นะประเทศไทยก็เอาเรือเอามาเป็นอะไรเป็นตราแผ่นดิน นะตราแผ่นดินก็เพื่อให้สอดคล้องว่าคนไทยแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงจะอยู่คู่โลกนี้ไป นานสืบนานอะไรทำนองนี้เป็นต้น ทีนี้ในหลักธรรมของพญาครุฑเนี่ย สิ่งที่ไม่ตายมีไหมลูก มีไหม มีไหมลูก ญาติโยมคิดว่ามีไหมสิ่งที่ไม่ตายมีไหม อ่าพระคุณเจ้าคิดว่ายังไงครับสิ่งที่ไม่ตายมีไหม มีครับสิ่งที่ไม่ตายมี สิ่งนั้นคืออะไร คืออมตะธรรมอมตะแปลว่าไม่ตาย ธรรมะนี่แหละคือสิ่งที่เป็นไง สิ่งที่ไม่ตายนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงวัตถุนะ ถ้าวัตถุนี้จะเป็นคนเป็นสัตว์เนี่ยต้องตายไหม ตายแต่อันเนี้ย สิ่งที่ไม่ตายคำว่าสิ่งที่ในที่นี้หมายถึงว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เราเรียกว่าอมตะธรรมคือธรรมะที่ไม่ตาย นะ ผู้ที่บรรลุธรรมะเนี่ย เพราะฉะนั้นการเจริญธรรมะเนี่ยเราก็จะเข้าถึงความไม่ตายได้ นะเหมือนพญาครุฑอันนี้แหละ นะเหมือนพญาครุฑเป็นสัตว์ที่ไม่ตายแต่เผอิญปีนี้ นางสงกรานต์ก็ ขี่อะไรมาด้วย ขี่พญาครุฑนะขี่พญาครุฑซึ่งเป็นสัตว์มีศักดานุภาพมากอะไรเงี้ยเนาะก็เป็น สิ่งที่เล่าสู่ฟังอ้าวสรุปใจความว่า มนุษย์ กับคน เหมือนกันไหมลูก อ่าไม่เหมือนแล้วมนุษย์คือผู้มีใจสูง คนคือ ผู้ที่คนเนี่ย เหมือนเอาเอาไม้เนี่ย คนใน ใน ภาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่หรือคนในน้ำใน หม้ออะไรเงี้ยคนเนี่ยวนไปวนมานะ พอเข้าใจความหมายไหมลูก ทีนี้เราจะเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ย หมายถึงผู้มีใจสูง แต่ถ้าเป็นคนเนี่ย เราจะถูกลูกหมาเป็นไงได้ อ่าลูกหมาจะด่าว่าไอ้ชาติคน ไม่เห็นดีกว่าสุนัขเลย อย่างนี้เสียไหมลูก เขาบอกเสียหมาเสียหมาเนาะอันนี้เสียอะไรเนี่ย เสียคนเลยนะ <laughs> ถ้าเจออย่างนี้เขาไปเสียคนนะลูกนะนะเพราะนั้นก็ฝากท่านเท่าไหร่ว่าเป็นข้อคิดนะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการขออานุภาพเป็นคุณพระรัตนตรัย และกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญในครั้งนี้จงเป็นพลวปัจจัยให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญในธรรมสัมมาปฏิบัติและจงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนา และเข้าถึงอมตะธรรม คือธรรมะที่ไม่ตาย ด้วยปัญญาญาณของแต่ละท่านตามควรแก่วาสนาบารมีทุกท่านเทอญ